สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำตู้ Contemporary Marble นะครับ ตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ซ้ายไปขวาเมตรหกสิบ หน้าไปหลังลึกที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็สูงที่ แปดสิบ เซนติเมตร ตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ อ่ะ มาให้ดูหินอ่อนสวยๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้จำลองหินอ่อนสวยเลย ไม้หนาโครงสร้างแข็งแรงนะครับ ดูความหนาของไม้นะ หนานะครับ แล้วก็หน้าบานเป็นกระจกพรีเมียมทั้งตัวย้ำอีกทีนะครับ รางลิ้นชักนะ เป็นระบบสามตอน แล้วก็เป็นแบริ่ง ระบบแบริ่งหมดเลยนะครับ ตัวนี้บาน soft close ด้วย อ่ะ ให้ดูข้างนอกกันก่อนนะ ตัวนี้ตัดคิ้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุบอย่างดีนะ มีแฟนเพจไปซื้อนะ ไปโดนที่อื่นมาบอกว่ามันเป็นสติกเกอร์แปะนะ ดูในรูปนึกว่าเป็นคิ้ว พอซื้อมาเป็นสติกเกอร์นะครับ แกะปุ๊บลอกออกหมดเลย ของเรานี่เซาะร่องนะ ติดหน้าบานอย่างดีนะครับ เป็นงานชุบอย่างดีนะ นี่นะครับ งานชุบหมดเลย อ่า ตัวนี้สีเทาแลมโบ ด้านข้างสีเทานะครับ สีลายไม้เป็นลายไม้ด้วยนะ สีเทาเข้มนะครับ อ่ะ ให้ดูด้านนอกกันก่อน เมตรหกสิบนะครับ ย้ำเมตรหกสิบเป็นตู้อเนกประสงค์วางอะไรก็ได้ วางทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว ใช้งานห้องครัวได้ ห้องรับแขกได้ ออฟฟิศได้ ห้องนอนได้ ได้หมดเลยนะครับ เป็นตู้อเนกประสงค์ไซส์บอร์ดแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะไปวางกัน อ่า วันนี้มาให้ดูนี่นะครับ ด้านล่าง ตอนนี้ หงาย หงายท้องอยู่นะครับ upside down ตู้ให้ดูกัน มีลูกค้านะครับ มีแฟนเพจถามมาว่าคุณอำด้านล่างที่บอกเคลือบเนี่ย เคลือบจริงหรือเปล่านี่คือด้านขานะครับ และนี่ด้านล่างที่ไปวางติดพื้นนะ อ่ะ วันนี้ก็มาให้ดูกัน นี่ด้านล่างวางติดพื้นก็เคลือบนะครับ ยังเป็นลายไม้ด้วย นี่นะครับ ถามว่าเคลือบทำไม จะได้ทนความชื้นนะครับ ทนความชื้นแล้วก็แข็งแรงด้วย เนี่ยงานทุกอย่างนะครับ ด้านนอกด้านในเราเคลือบให้หมด แล้วก็วันนี้เรา upside down ตีลังกา ตอนนี้เป็นงานโครงสร้างนะครับ ขึ้นโครงสร้างแล้วก็ตีลังกาให้ดูก่อนเลย ก่อนจะประกอบเสร็จ จะได้ดูกัน นี่ด้านในนะครับ ภายในของเขา ก็เคลือบให้หมดจริงๆนะ ไม่มีตรงไหนไม่เคลือบ นี่ด้านล่าง top นะครับ ด้านล่างของ top นะ ด้านบนตอนนี้วางติดกับพื้นอยู่ ด้านล่างก็เคลือบนะครับ กันความชื้นหมด มีลูกค้าถามว่าซื้อแล้วกลัวความชื้นจังเลย อะไรจังเลย ผมว่านี่ผมทำให้ขนาดนี้แล้วนะ ถ้ามันยังมีปัญหาต้องไปดูที่บ้านของคุณลูกค้าแล้วนะครับ ว่าบ้านเราอยู่ยังไงนะครับ อ่า ต้องไปจัดการเรื่องระบบถ่ายเทอากาศแล้ว เพราะว่าตัวนี้ผมการันตีเลยว่าทำให้ขนาดนี้ด้านหลงด้านหลังนี่เคลือบให้หมดนะ ซึ่งลูกค้านะครับ ซื้อไปนี่แบบโอเคกันทุกเจ้านะ บอกเลยนะครับว่าโหมันดีนะ ด้านหลังก็สวยบางคนไปวางโชว์ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังไม่ขี้เหร่นะ ด้านหลังเป็นลายไม้เลยนะครับนี่ มีวงปีสวยงามนะครับ เป็นลายไม้หมดเลย คานนี่อย่างแข็งและด้านหลังนี่แข็งหมด ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาพวกเนี้ยเขาจะเป็นกระดาษนะ เป็นกระดาษเป็นไฟเบอร์บอร์ดนะครับ แต่รุ่นเนี้ยรุ่นพรีเมียมเนี่ยคือแบบวัสดุเนี่ยโครงสร้างแข็งทั้งตัว แล้วมีคานรองรับหมดด้านลงด้านหลังนี่คานหมดนะครับ ด้านด้านล่างมีคานรับมีขามีคานเนี่ยแล้วไม้แข็งแข็งทั้งตัว เคลือบทั้งตัวทั้งข้างนอกข้างใน ข้างบนข้างล่างอ่ะให้ดูกันรอบๆเลยนี่คือ detail นะครับ ขอเวลาสั้นๆ แล้วก็ไลฟ์กันแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยจะได้สบายใจนะ ว่าซื้อแล้วบอกว่าโอ้โหเคลือบเคลือบด้านล่างข้างลงข้างล่างขาเขอเคลือบเคลือบจริงหรือเปล่า บางทีมันประกอบเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ตีลังกากลับมาไม่ไหวนะพลิกกลับมาให้ดูไม่ไหว ตอนนี้งานกำลังขึ้นโครงสร้างอยู่ปุ๊บอ่ะเราก็มาถ่ายให้ดูกันก่อนเลยว่าเฮ้ยด้านล่างประมาณนี้เคลือบประมาณนี้ให้จริงๆอ่ะเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ให้ดูสวยๆกันอีกทีหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับ มีสีอะไรบ้างมีสามสีจ้ามีสีเทานะครับเทาอ่อนนะครับเรียกว่าเทาแลมโบแบบนี้มีลายหินสมจริงแบบนี้แล้วก็มีสีขาวนะครับ White Pearl Marble แล้วก็เป็น Black Marble นะครับ Vanta Black สีดำนะว่ากันไป ถามว่าเป็นหินอ่อนจริงไหมนะ พี่ดูราคากันนิดนึงเนาะตัวนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะไม่ไม่ ตีไป เจ็ดพัน บาท หกเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเป็นวัสดุนะครับที่สวยแล้วก็เลียนแบบธรรมชาติเลียนแบบหินอ่อนอิตาลีจริงๆราคานี้หินอ่อนมันก็คงไม่มีหรอกเนอะดูราคากันนิดนึงก่อนย้ำแล้วย้ำอีกนะครับแล้วก็มาหาว่าเฮ้ยมันไม่จริงมันนู่นมันนี่ อ่านหนังสือนะครับแล้วก็ฟังกันนิดนึงแล้วผมบอก detail เนี่ยบอกละเอียดยิบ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 เลยเนอะคนซื้อส่วนใหญ่เข้าใจคนไม่ซื้อส่วนใหญ่นะดูดูไม่ถึงสามวิแล้วก็มาเลยนะครับหินอ่อนจริงหรือเปล่าย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าเป็นวัสดุที่เคลือบนะใกล้เคียงกับหินอ่อน เอาไปใช้งานวางกาน้ำร้อนได้ไหมน้ำเทสให้ดูแล้วเนอะโดนน้ำได้ระดับการใช้งานแล้วก็เช็ดออกไม่มีปัญหาแน่นอน ก็มั่นใจได้เลยนะครับได้ไปตรงปกแบบนี้มีสองขนาดนะครับมีรุ่นเมตรหกสิบแบบนี้แล้วก็มีรุ่นเมตรยี่สิบนะสองขนาดให้เลือกกันชอบแบบไหนนะครับแล้วแต่เนื้อที่บ้านลูกค้ามีเนื้อที่เยอะเล่นรุ่นนี้เมตรหกสิบสวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่น้อยหน่อยนะครับเมตรยี่สิบก็มีอ่ะมาให้ดูภายในกันมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะไม่ใช้ก็ดึงออกแล้วก็ดูเกลี้ยงๆอย่างนี้นะครับเรียบๆคีนๆแบบนี้อ่าด้านในเป็นยังไงมาดูด้านในกันรุ่นนี้ด้านในไม่ต้องกลัวเลอะนะครับเป็นสีเทาเข้มมีชั้นวางของให้ชั้นตัวนี้ปรับขึ้นลงได้สามระดับนะครับ adjust ได้นะใครจะเก็บของใหญ่ๆถอดออกก็ได้หมดปัญหานะครับไม่ใช่ว่าเรา fix ตายแบบปรับอะไรไม่ได้นะตัวนี้ปรับได้หมดนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถอดออกปรับขึ้นปรับลงได้ ลิ้นชักสองลิ้นชักใหญ่ๆสำหรับรุ่นเมตรหกสิบ ถ้ารุ่นเมตรยี่สิบก็จะมีหนึ่งลิ้นชักนะครับ อ่า ทุกอย่างเหมือนกันหมด วัสดุเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าลิ้นชักช่วงเนี้ยจะมีแค่หนึ่งลิ้นชักในรุ่นเมตรยี่สิบ รุ่นเมตรหกสิบจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วเปิดออกนะครับ ดูนะครับ การใช้งาน top view มองลงไปนี่เปิดใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม รางลิ้นชักเป็นระบบแบริ่งแขนสามตอนนี่นะครับ รางแข็งแข็งใหญ่ๆสวยๆ ลูปด้วยจระบีนะครับ ชนิดแห้งนะ จระบีขาวชนิดพิเศษลูปให้หมดนะครับ ตัวนี้ลื่นปื๊ดนะครับ เป็นแบริ่งเรียงเม็ดเนอะ หน้าลิ้นชักมีสองหน้านะครับ หน้าโครงสร้างแล้วก็หน้าด้านนอกที่เป็นหน้าโชว์ โห แล้วพื้นลิ้นชัก นะ ไปซื้อดูลิ้นชักกันหน่อยนะครับ หลายคนใส่ของแล้วก็ลิ้นชักยวบลงไป รุ่นพรีเมียมเนี่ย พื้นลิ้นชักเป็นไม้ด้วยเนอะ เป็นแผ่นไม้เป็นกระดาน ไม่ใช่เป็นไฟเบอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็ คนถามว่ากระจกเป็นอะไร กระจกนี่ตัดแสงสีทองนะครับ สะท้อน reflect กลับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่ากระจกใสๆเงาๆแบบเห็นแบบชัดๆ ไม่ใช่นะ ตัวนี้มันกรองแสงแล้วก็สะท้อนกลับแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆกันไป ไม่ใช่แบบใสๆ เอ้ย กระจกเงาทั่วไปแบบที่เราส่องไม่ใช่นะ อันนั้นแบบสะท้อนกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้สะท้อนกลับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลมทองสวยๆ อ่ะ มาดูบานพับนะครับ บานพับ รุ่นพรีเมียมตัวนี้แค่บานพับก็คุ้มแล้วอย่างที่บอก บานพับเป็นระบบ soft close ทั้งหมดนะครับ ทุกบาน soft close หมด นี่สวยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชอบรุ่นไหนก็ทักเข้ามาละกัน เนอะ แล้วเดี๋ยวผมให้รายละเอียด ถ้าไม่มั่นใจอะไรยังไงฝากเบอร์ทิ้งเบอร์ไว้ได้ แล้วคุยกันละเอียดกว่าเนอะ คุยกันสบายใจด้วยนะครับ ป้องกันเจอมิตรด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มิตรเยอะนะครับ ถ้าเราคุยกันอ่ะกรองด้วย คัดกรองมิตรออกไปด้วย จะได้ซื้อของออนไลน์กันสบายใจ อ่ะย้ำสามสีมีสามสีให้เลือก ตัวนี้เป็นเทาแลมโบ สีขาวไลฟ์บ่อยละ และสีดำแบล็กแวนต้าก็ไลฟ์บ่อยละ สีขาว ไอ้สีเทานี่ห่างหายไปพอสมควรวันนี้ก็มาให้ดูกันนะ และโครงสร้างอย่างที่บอกนะครับ ให้ดูงานนะ นี่ด้านลงด้านล่างเคลือบหมดขาเขอเคลือบมีโครงมีคาน ตีลังกาให้ดูนะ จะได้สบายใจ บางทีแบบพูดอย่างเดียวแล้วไม่เคยถ่ายเลย เดี๋ยวคนหาว่าเฮ้ยมันเกินจริงไปหรือเปล่า อ่ะ เราก็ให้ดูด้านหลังก็เคลือบ ด้านล่างก็เคลือบ ทุกตัวเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ที่ส่งไปเป็นอย่างนี้หมดเนอะ โอเค ตรงปกนะครับ แล้วก็ทักกับโรงงานเข้ามา วันนี้ใครสนใจนะ รุ่นนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วัสดุดีหุ้มทั้งด้านนอกด้านในนะ หินอ่อนจำลองธรรมชาติแบบนี้ นะด้านในก็หุ้มให้หมดนะครับลายหินอ่อน เป็นวัสดุเทียมหินอ่อนนะครับเอามาเคลือบย้ำอีกทีนึงแต่ไม้เนี่ยโครงสร้างแข็งแรงหมดไม้เป็นเกรดที่แข็งแรงเท่าเทียบเท่าไม้จริงนะแต่อยู่ในประเภทของ particle board ตัวนี้เป็นไม้เกรด อี หนึ่ง นะครับที่โรงแรมห้าดาวหรือว่าโรงพยาบาลใช้กันนะนะปราศจากสารพิษด้วยเป็น อี หนึ่ง นะครับ อ่าโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ